ถ้าไม่อยากให้แม่ควบคุมถ้าอยากจะเป็นอิสระอยากทำอะไรที่ตัวเองต้องการที่มันแบบผู้ใหญ่ไม่ชอบอะมีอยู่2อย่าง1หนูอายุ18ขึ้นไป2ถ้าหนูอายุ18แต่ว่าหนูยังขอเงินที่บ้านอยู่ หนูก็ต้องอยู่ใน control ต่อไปถ้าหนูดูแลตัวเองได้หนูหาเงินเลี้ยงตัวเองได้พี่ไม่ควบคุมแล้วถ้าหนูไม่อยากให้พี่ควบคุมไม่อยากให้พี่ต้องสั่ง ไม่อยากให้พี่ต้องบ่น หนูไปดูแลตัวเอง หนูไปเลี้ยงตัวเองหนูไปหาเงินให้ตัวเองพี่จะไม่ทำอะไรเลยพี่จะไม่ว่าอะไรหนูสักคำฟังนะคนที่ให้เงินเราก็คือคนที่ควบคุมเราไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อแม่กับลูกผู้ชายก็เช่นกันถ้าผู้ชายให้เงินเราดูแลเราโดยที่เราไม่มีเงินเลยเราขอเงินจากผู้ชายอย่างเดียวเขาก็ control เรา เขาก็ควบคุมเรา แต่ถ้าคุณไม่อยากให้โดนควบคุมคุณก็ต้องดูแลตัวเองคุณก็หาเงินด้วยตัวเองคุณก็รับผิดชอบชีวิตของตัวเองแค่นั้นเองดังนั้นเมย์ถึงสอนผู้หญิงว่าอย่าหวังหาผู้ชายรวยเลยมันอึดอัดให้ผู้ชายรวยอ่ะเป็นกำไรชีวิตก็พอ แต่อย่าให้เขามาเป็นเจ้าชีวิตของเราเลยเราควรหาเงินดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองอันเนี้ยมีความสุขมากกว่าเพราะใครที่มีเงินคนนั้นเขาถึงได้มีอิสรภาพ จริงๆแล้วเงินคืออิสรภาพ